ขอพูดถึงผลงานเกมนี้หน่อยครับ
โดยรวมก็ยังชื่นชมเด็กๆอยู่นะครับ เพราะว่าเด็กชุดนี้เราใช้เวลารวมตัวกันตอน pre-season แค่นั้นเองนะครับแล้วก็พยายามทำตามแท็กติกตามที่เราซ้อมมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี แต่ว่า สุดท้ายสมาธิก็รายละเอียดในเรื่อง การเกมรับนิดหน่อยครับผมก็กลับไปแก้ไขครับผม
พูดถึงเกมนัดหน้าหน่อยครับผม
แน่นอนครับนัดหน้าก็ถือว่าหนักเพราะว่าเรารับวัดโบสถ์ที่บ้าน แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่า เราก็เตรียมวิธีการที่จะเล่นกับเขาครับผมต้องไปแก้ไขกันครับผม
ฝากถึงแฟนเชียงรายล้านนาหน่อยครับ
ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังในนัดนี้ที่ตั้งใจจะเอาแต้มกลับบ้านแต่ไม่ได้ แต่ก็พวกเราและก็เด็กๆก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีต่อไป แล้วก็จะพัฒนาทีมให้ดีขึ้นไปครับ